โอ้
อาจุมม่า
อาจุมาสวัสดีค่ะ น้องเมย์เองค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เขาจะพาทุกคนเนี่ยไปกินไอศกรีมที่ยืด
ไอติมขี้ยืด
ไม่ใช่ มันเป็นไอศกรีมที่ชึขึ้นอย่างนี้ได้เลยอ่ะแกเคยกินไอศกรีมตุรกีปะ
ถามมาได้ไง ไม่เคย
จะไปลองกันค่ะว่ามันเนี่ยรสชาติเป็นยังไงทำไมมันถึงยืดได้ขนาดนั้น
ไม่เคยไอติมอะไรเจลาโต้เหรอ
ไม่ใช่ ไอศกรีมนะคะมีสี่แบบ
เจลาโต้เจลาเต้เจลาตินเจเจตลิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เจลาโต้อะไรนะโซ
soft cream
ไม่ใช่
แล้ว
เกลือ
เป็นยาสีฟันแล้ว
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ที่มันชอบมีรสราสเบอร์รี่ mango ที่มันเป็น ไปกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปไกลแล้ว เราเคยอ่านเจอเว้ยว่าไอศครีมอ่ะอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันเกิดมาจากว่าผลไม้อ่ะอยู่ดีๆมันก็แข็งตัวเว้ย แล้วคนอ่ะก็เลยเอาผลไม้แข็งๆเอามากิน แล้วก็อร่อยนะคะ ก็เลยเป็นไอศครีมของยุคนั้น ต่อมานะคะ ก็เอาน้ำแข็งกับหิมะมาลองกินดู แล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ย มันเย็นมันอร่อยนะคะ ก็เลยกลายเป็นไอศครีมในยุคต่อมาค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็มีคนคิดค้นเว้ย เอานมอ่ะกับน้ำตาลนะคะ มาทำไอศครีมค่ะ ชื่อไอศครีมนะคะ มันเกิดจากดัชเชสของอิตาลีนะคะ
ทำไมคือใคร
ตั้งชื่อให้
มั่วแล้วไอศครีมจริงๆอะที่มามาจากใครรู้ปะ
ค่ะ
เจนนี่แบ็คพิง
ฮะ
ไอศครีมเจลลี่เจลลี่ไอศครีมเจลลี่
ไอศครีมจิลลี่จิลลี่ไอศครีมจิลลี่
เฮ้ย
ถึงแล้วเหรอ
ที่นี่เหรอ
ได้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 
ช่าง ช่วย
ช่างฉุย
ช่วย
นี่ทำไมช่างถึงชุย
ช่างไม่ทำงานให้ดีๆช่วยทำงานช่วย
คือมีหลายร้านรวมกันอยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าร้านที่เรากำลังจะไปอ่ะชื่อว่า
ช่างห้อง
ไอเลมตุรกิสไอศครีมสไตล์ของที่นี่นะคะ จะออกแนวแบบว่าเหมือนช่างแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าดูจาก
เออเป็นสังกะสีเนาะ
สังกะสีนี่ก็สังกะสีนะคะร้านนี้และนี่ก็สังกะสี ทุกคนเรามาถึงร้านแล้วนี่ มีความแบบอินเดียอินเดียอาหรับมากเลยอะ คนเวลากินไอติมเนี้ยจะโดนแกล้งบ่อยเว้ยไม่รู้ที่นี่เขาจะแกล้งเราเหมือนกันเปล่า
ใครแกล้ง บอกใครแกล้งกูนะ ตบอะตบคว่ำอะ
เอา วานิลาอย่างเดียว
มันแข็งเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
มันแข็ง
อืมแข็งจริงด้วย
อืม
วานิลาครับ
เฮียโดนแกล้งโดนฝรั่งแกล้งแกต้องใช้สมาธิแล้วก็เร็วๆ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว
อะไรวะมันมันมันดูแข็งเหมือนกันนะทุกคนตอนตอนปิดอะมันดูแบบ
อืม มันดูแข็งมากๆเลยอ่ะ
โดนยืดอะ
นี่ใส่ช็อกโกแลตด้วยนะคะ อ๋อ
เออ ขึ้นลงลง โอ้
คุณเหมือนของเราเลยพี่
เหมือนพรมแมว อันนั้นเลย
เมื่อกี้นะคะเราถามว่าทำไมมันยืดไม่ได้อะเห็นคนอื่นเขาแบบยืดสูงๆเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าอยากให้ยืดได้เนี่ยต้องมาแบบบ่ายๆไอติมอันนี้มันเป็นไอศครีมที่ไม่สามารถเลียได้ แต่คำว่าน่าจะเลียได้อยู่นะ
ไม่ โอ้โหแล้วใครจะไปกินกับแกต่อแกเลียขนาดนี้
มีความแบบ หนึบๆลอง
หนึบนะ อ๋อมันยังมีความแบบเข้มข้น
อืม
มันหนึบหนึบ
คล้ายๆไอติมวานิลาทั่วไปแหละ แต่ว่าหนืดๆกว่าเพราะคิดว่า
โอ้โหแล้วแบบรอยลิปสติกเต็มไอติมแกเลยอะ
เดี๋ยวรอดูอันยืดดีกว่าว่าเป็นยังไง
กาแฟตุรกีกาแฟสีดำด้วย
โอ้หอมมากทุกคนกาแฟตุรกี นี่จะมากเคยทำใช่ไหมรอบหนึ่ง แล้วแล้วแล้ว พอเขาเอาทรายอะมากบให้ทั่วทั้งอันอะมันจะเรื่องความร้อน ไงฉลาดว่าฉลาด
Turkish tea เลยครับ
เขาบอกว่าอันนี้เป็น homemade ทำเองนะคะ
ดูจะมาเลยทุกคนเหมือนอยู่ตุรกีอะโผล่มาจากหน้าต่าง ไม่เหมือนจริงๆนะ
เต้นเลยพี่
เต้นนี่เต้นตุรกี จินนี่ดิจินนี่เฮเลเฮเลวกาเฮเลเอาไปถ่ายกูด้วยไปถ่ายมัน
อืมมันหนึบหนึบอ่ะ
นุ่มๆหนึบๆนุ่มๆเห็นภาพเงี้ยนึกว่าจะเป็นแบบว่าเหมือนผลไม้อบแห้ง
อืมแห้งๆแข็ง
จะไม่ใช่คือมันนุ่มแบบเยลลี่เลยครับทุกคนอร่อยมากของโปรดเลย
ๆชอบมากเลยอ่ะ
อะไร
เป็นสาวตุรกีแล้วนะทุกคนคิด
ชาตินี้อย่าได้เจอกันอีกเลย
คนไปเรื่อยๆนะคะทุกคนตัวแก้วอ่ะมันจะเก็บกักเก็บความร้อนจากทรายเรื่อยๆจนเดือด
นี่เกิดใครอยากทำตามก็สามารถหาซื้อทรายได้ตามร้านเพชรคลับนะฮะ ไม่ใช่
เสร็จแล้วครับ
ไปแล้ว ชอบความเครื่องครัวเขาอะมันมีรายละเอียดมี texture เยอะมากเลยอะ
ใช่ มันดูมีอารยธรรมมากๆเลย
โอ้ยจุมาจุมาแกเป่าที่มันพุ่งมาเลย อะไร
ร้อน
ก็เขาบอกว่ากาแฟร้อนครับ
ค่อนข้างติดขม แล้วก็เปรี้ยว
เมล็ดกาแฟผ่านเทือกเขาอาราบิก้า
ไม่ใช่แล้ว
แต่หอมนะหอมแบบว่าตุรกีอ่ะ
อืมจริง
มันจะเป็นหอมแบบโดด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 อยู่
เออไม่นั่งอ่ะพี่ เออ แกกระโดดทำไมวะ เหงื่อตกเหงื่อตก เครียดเลย แต่ชี่
อะไร
ถูแล้วจะมีจินนี่ออกมา
อืม
ตะเกียงวิเศษ
อืม ทำไมจินนี่หน้าตาคุ้นๆสวัสดีครับ นะอาจจะมีพรจริงๆก็ได้นะจะลองขอพรดูดิ
จริงเหรอ ขอให้มียอด subscriber ถึง สิบ ล้าน subscriber
มโนเก่งนะมึง
ตุรกีแบบ original ดั้งเดิมเลยนะคะ จะต้องมีอันนี้ด้วยภาพ ภาพภาพภาพ
เฮ้ยเหมือนอาลาดินอยู่นะ
อันนี้ traditional guitar ตุรกีครับชื่อ Saz
ชื่ออะไรนะ
สัน
Saz
ซัสเหมือนไอ้ซาส
ซาส ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนเลยนางเอกในหนังเรื่องอารัมบา
อันนี้ใกล้ๆกีตาร์
กีตาร์ก็ดีดไม่เป็น ปกติคนตุรกีใส่ชาค่ะ
อันนี้น้ำเปล่า
อ๋อไว้ใส่น้ำเปล่า
ใช่อันนี้เอ่อ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ
husband go to work
อ่า
อ่ะ
and come back home
อ่ะ
สามีไปทำงานแล้วก็กลับมาบ้าน
อ๋อใส่ล้างมือ
อ๋อล้างมือเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
อ๋อล้างหน้าล้างหน้า
ล้างมือ
hand ด้วย
อ๋อ
อาบน้ำไปด้วย
เขาบอกว่าอันเนี้ยไว้ใส่น้ำล้างหน้ากับมือนะคะทรงตัวนี้มันจะต่างกันใช่ไหมคะ
บาสบาส
จะรู้ว่าอันเนี้ยก็คือไว้สำหรับล้าง อันนี้ไว้สำหรับกิน
ครับใช่
อันเนี้ยก็สูงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นแบบไซส์เล็กไว้สำหรับใส่กาแฟ And how about this one Devil Eye right
อ่า
For protect
มีไว้ทุกบ้านเลยไหมคะ
เอ๊ะ listening ได้อยู่ประตูได้
อ๋อ แปะไว้ทุกที่ ส่วนใหญ่จะอยู่ทุกบ้านเลย
ได้
มันเป็น มันเป็นตาของ devil เหรอ
ไม่ใช่ Devil Eye
อ๋อ
Angel Eye
Angel Eye อ้าว
ไปเอาข่าวมาจากไหนเดวิด
แล้วเราก็คิดว่ามันชื่อ Devil
Devil Eye ไม่ได้
แต่เขาคิดว่ามันเป็น Devil Eye เพราะว่าตอนที่เขาไปเชียงใหม่อ่ะเขาชอบมากเลยนะคะ ตาเนี้ยแล้วคนขายอ่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันคือ Devil Eye ก็เลยนึกว่ามันคือ Devil Eye มาตลอดเลย จริงๆมันคือ Angel Eye
อืมเขาว่าเจ้าอายคือไว้สำหรับบอกปกป้องคุ้มครอง
อืม ปกป้องจาก Devil Eye อืม
ใช่เพราะเรียกวิวอายเหมือนกับเล่นไสยศาสตร์ใส่คนอื่นอะไรเงี้ยเอาไปใส่เงี้ยมันจะแบบไปทำพลังลบใส่เขาก็เหมือนประเทศไทยแหละที่แบบใส่พระเพื่อเชื่อว่าแบบป้องกัน
อ่าอ่า
Like that.
อุบัติเหตุได้
เมื่อกี้นะคะพี่เขาบอกว่าตัวไอศครีมอ่ะถ้าจะให้มันยืดมากๆต้องมาเย็นๆเลยประมาณสี่ห้าโมงนะคะ
ใช่
เรามาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
เขาบอกว่าเขาอะ
ไอศครีมอ่ะมันต้องเก็บไว้ทั้งคืน
ใช่เพราะเขาเก็บไว้ทั้งคืนเขาไม่ได้แบบเอามา
อืม
cool down ไม่ได้ warm มันก็มันก็แบบไม่ทันหายแข็งแต่นี่เขาก็ยืดยืดได้พอสมควรเรามาลองดูกันว่ายืดได้เท่าไหร่
โอ้ ฮะดู
โอ้ ไหนมาดูนุ่มๆครับ
แกลอง
ยี่สิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย อย่า
โอ้
อย่า อย่า
เล็กมาก Oh thank you just a little bit นะคะ
Come on ล็อกแขนกันไว้แล้วก็หยิบมาเลย
เฮ้ยยืดมาก อืม
อ่ะ
อ่ะลองมาอีกรอบนี้
อะไรมันเนี่ยกันดูไอติม
เขาทำให้ยืดกว่าแก
อะไรของแกมันแย่งกูกินกันไหม มึงขายงงแล้วมึงมาทำอะไรของมึงมาทำอะไรกันเนี่ย
อันนี้ประมาณ
อยากลอง
ฮะ
สี่ห้ากิโล
พี่จำให้หนูหน่อยดิ
ฮะ
อยากลองช็อกโกแลตพี่จำให้หนูหน่อย
มาจะเอา one chocolate one
ช็อกโกแลตบ้าง
อ่ะ no no นี่ big one แล้ว เอา
ไม่ใช่
เออ
ให้ดู
อะไร
อะไร
เอา
วิดีโอวิดีโอครับ
เอาให้ดูเขาไม่ได้ให้
เอา
ไม่กล้าจับ
เอากินดิเอาไปเลย
ไม่กล้าจับเหรอ
เออหยิบไม่ได้ดิ หยิบไม่ได้
ไม่หลอกจับมือ
ไอ้ยอย่าละอย่าละ
เฮ้ยพี่อย่ารู้ทันดิ
อย่าเอา
จริงๆไอติมยืดได้มากสุดกี่เมตรอะคะ
เอา
ได้ครับยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่นะคะส่วนใหญ่ว่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เมตรค่ะแต่ว่าจริงๆมันทำได้ถึงยี่สิบเมตรเลยวันนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้เห็นแต่เดี๋ยวมีภาพความยืดมาให้ชมกันค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนกับการมาเรียนรู้อารยธรรมวัฒนธรรมของตุรกีนะคะแล้วก็ไอติมที่ฮอตฮิตมากๆเลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมมาด้วยนะคะเสียดายเอามาแล้วแบบไม่เห็นความยืดอ่ะมาตอนเย็นๆนะจะได้เห็นวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
อร่อย
เมื่อกี้นะคะเขาก็แบบแอบสงสัยอะว่าแบบเอ๊ะมันชื่ออะไรกันแน่นะเขาก็เลยไปหาข้อมูลนะคะ ปรากฏว่าเขาจำผิดค่ะ ไม่ใช่ Devil Eye นะคะ ชื่อว่า Evil Eyes ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นดวงตาปีศาจที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นอีก เช่น ดวงตาสีฟ้าแห่งตุรกี ดวงตาสวรรค์ หรือนาซาบองกุกู ในภาษาตุรกีนะคะ ที่มีความหมายถึงดวงตาของเทพเจ้าฮอรัส ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะ จะช่วยปกปักคุ้มครอง รวมไปถึงเป็นสัญลักษณ์ของความรอบรู้สุขภาพดีขจัดปัดเป่าความชั่วร้ายความยากจนในโลกมนุษย์ให้หมดไป และยังป้องกันความริษยามาสู่คุณด้วยค่ะ เคลียร์ <laughs> ต้องถึงขนาดไปหาอ่าน